ที่เราไปวัดตาดเก่งมานะ เราเคารพหมู่นี่ หมู่จะเป็นยังไงข้อวัดปฏิบัติยังไงเราก็ไม่ทราบเพราะเราไม่ไปคุกคีกับหมู่กับคณะนี่ ที่เรารู้ก็คือท่านเคารพเรา ก็เหมือนที่หลวงตาบัวเรา กับหลวงปู่สังวานหลวงพ่อสังวาน ท่านเคารพกัน เห็นไหม ข้อวัดปฏิบัติยังไงเราก็จะรู้เลยเพราะเราไม่ได้คุกคีกับท่าน แต่ที่ เห็นก็คือท่านเคารพเราคือจบก็พอแล้ว ให้เคารพกันแล้วก็คือจบซะ ท่านจะไปไหนเรื่องของใครเรื่องของ ใครจะไปไหนเรื่องของใครเรื่องของมันนั่นเข้าใจหรือยัง ไม่เห็นว่ามีใครที่เคารพเรา ก็เห็นแต่หลวงพ่อมานพพุทธคลุโต กล้าเอากันเทศเราเข้าในเฟซ ยกย่องสรรเสริญเทิดทูน นอกนั้นมีไหมล่ะ หาเรื่องเราเท่านั้น เวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาเอากันเทศเราไปขึ้นเฟซปั๊บสั่งปิดก็มี สั่งลบทิ้งก็มี เราก็ไม่ไปหมาจากยกแม่ครูอาจารย์จริงพูดให้ฟัง ว่าก็มีครูบาอาจารย์รูปเดียว ก็คือหลวงพ่อมานพพุทธคลุโต ท่านยกย่องเทิดทูนเราอยู่ในนภาอากาศ บอกลูกศิษย์ลูกหาด้วยอย่ามา อยู่ทางด้านโน้นไปกราบหลวงปู่น้อย อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปกราบซะเดี๋ยวจะไม่ได้กราบท่านว่า เห็นไหมล่ะ เรายังไม่ได้ยกย่องท่านเลย เพราะเรานี่ต้องพิจารณาแต่ตองของเรา ท่านก็ดีแล้วก็ดีของท่าน ถ้าท่านจะไม่ดีก็ไม่ดีของท่านนะ เราเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่กล้า ไปทำนายพระอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ เพราะเราไม่ใช่ผู้พิเศษ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น เห็นไหมล่ะ ที่ท่านบอกว่าพระรูปนั้นเป็นอย่างนั้นรูปนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้เราโอ้เปรียบเสมือน ธุลีติดฝ่าเท้าของพระองค์นี้เราจะกล้าพูดเอง นั่นน่ะเราไม่ใช่ผู้พิเศษ เราอ่อนน้อมถ่อมตนตลอด ใครจะดีใครจะไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่ท่านรูปนั้นนั้นนั้น สาธุเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ใครจะสาธุกับเราเราก็สาธุใครไม่สาธุเราก็แล้วไปก็ไม่ได้ว่าอะไร หลวงพ่อมานพพุทธกรุโตนี่ท่านเคารพเรา เราก็บอกว่าลูกศิษย์นั้นไปโน่น เขตอุบลนั่นน่ะ เขตยโสนั่นน่ะ ผู้ที่ยังไม่ได้รู้จัก หลวงพ่อมานพพุทธกรุโตก็ไปซะเขตร้อยเอ็ดเขตอะไรนั่นเต็มอยู่นั่นใกล้ๆนั่นเราว่าไปซะเราว่า ลูกศิษย์เรานี่ทางมุกดาหารทางแรงพวกนั้นก็ไปซะนั่นใกล้ๆเราว่า นั่นไม่ต้องมาหาเราหรอก แล้วก็จะมีอะไรศาลาก็รางๆที่ลูกก็เห็น อันนั้นท่านมี การประพฤติปฏิบัติธรรม ไปลงรายชื่อลายเซ็นอะไร ใครจะไปอยู่กี่วันกี่วันโอ้ยท่านเข้มงวดกว่ากัน เห็นที่พวกมาจากกรุงเทพมากับเรานี่ เหมือนที่วัดพ่อแม่ครูอาจารย์ก็หลายวัดนะ เขาไปลงทะเบียนในเทศกาลเข้าพรรษาไปลงทะเบียนในการปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านก็รัก แต่เราไม่ทำเนี่ย เพราะไม่ใช่เจตนาหลวงปู่ที่จะบวชมาอย่างนั้นเพราะครูบาอาจารย์เยอะแล้ว โน่นถ้าอยากปฏิบัติธรรมอยาก เข้าพรรษาอะไรที่ว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ก็โน่นหลวงพ่อมานพโน่น อยากปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นฟังธรรมตลอดตลอดศึกษาหาความรู้ธรรมะก็ไปที่ นั่นน่ะ ท่านก็เพิ่ง51 ปีเอง กำลังห้าวหันอยู่แล้วแก่แล้วนี่ ไปโน่นแล้วไม่ต้องมาหาเราแล้วพระก็ไปโน่นโยมก็ไปโน่น